แต่ละคนเนี่ยแต่ละคนนี่นะ มีผู้เลี้ยงผู้รักษามานะ ที่จะรักษาเนี่ย ให้เรามารวมกันเนี่ย
สา
อืม ผู้เลี้ยงผู้รักษาคือใคร เอ
เออ
อ เราอยู่ตรงไหนยังไงเนี่ยเออนี่เนาะ นั่นนี่แล้วหน้าตาเป็นไงเออ เนี่ย กลัวจะรู้เนี่ย
ได้โปรด
ฮะ <laughs> นี่นะ อืม เยอะแยะเลย เอองั้นสู้กับพญามารก็ไม่ได้หรอกเออ แล้วพระเดชคุณหลวงปู่ก็ต้อง เสียบุญไปเลยนะไปตามมาเนี่ยเพราะบุญนั้นนั้นจะสู้กับบาปได้ บาปนี่นะ เราจะไปเอาไม้ก็ไปสู้กับมันนี่นะ ไม่ได้ จะเอาปืนใหญ่ไปยิงสู้ไม่นะ ต้องบุญอย่างเดียว อกุศลธรรมาจะต้องสู้กันด้วยกุศลธรรมาเออนี่ไม่ใช่ อธรรมดำหรือการอธรรมจะต้องสู้ด้วยสุขธรรมคือธรรมมันขาว อันบริสุทธิ์ ไอตอนนั้นเรายังโนเนะเรายังไม่รู้เรื่องเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้เราก็ยังไปตักต่อยไหนนะ พระเดชพระคุณท่าน รู้แล้วเห็นแล้วรู้แจ้งเห็นแจ้งตลอด ท่านก็สั่งตามกันเลยนะ เนี่ยตามมา สั่งตามมาเลยนี่ สังกเสียบุญไปด้วยสู้กับพญามาร แล้วก็ไปแก้ไขผู้เลี้ยงผู้รักษานี่เนี่ย ให้สะอาด แล้วก็สั่งผู้เลี้ยงผู้รักษาดูแล ผู้เลี้ยงผู้รักษานั้นไม่ใช่มีคนหนึ่งก็มีหนึ่งไม่ใช่นะ
อ๋อ
องค์รักองครักษ์พิทักษ์นักรบกองทัพธรรมเนี่ย
อ๋อ
ไม่ธรรมดาหรอกนี่พูดไปเดี๋ยวก็ เนาะ
รู้ครับอยากรู้ครับ
เนี่ย หยุดเป็นตัวสำเร็จไง ไปหยุดให้ได้ซะก่อนนะ